ตัดไม้กฐินพวกนี้แล้วเฮ็ดเสาเฮ็ดหลักอีก
ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้สถานีถ่านพามาเบิ่งเตาถ่านของคุณลุงบุญทันนะครับ คุณนะครับเจ้าของเพิ่นนะครับ พอดี พามาเบิ่งเตาถ่านที่ เพิ่นเผาเนาะ ข้างหน้าเพิ่นใส่ อิฐบล็อกนะครับ ในการกั้นนะครับ เบิ่งเตาถ่านเพิ่น เสริมเหล็กหลายนะครับ ซึ่งผมเคยลงไปคลิปก่อนนะครับ คลิปก่อนผมลงไปแล้วนี่เป็นคลิปที่2นะครับ ว่า มาบอกด้วยเรื่อง เผานะครับ เผารับจ้าง เผาเป็นยังไงเนาะนี่คือไม้เขารับจ้างเผานะครับ มาประมาณนี้ เจ้าของเพิ่นก็อยู่นี่นะครับ เอาเว้าด้วยมื้อนี้มาสัมภาษณ์เพิ่นด้วยเรื่องว่า เผารับจ้างคิดจังไดเนาะครับ แล้วเป็นจังไดเหตุการณ์ เมื่อเผาแล้ว มันไหม้นะครับเนาะไฟไหม้สิเป็นจังไดคิดราคากันจังไดได้เท่าใดเนาะครับ เบิ่งนะครับ หลักฐานมีนะครับ ไฟไหม้เตาระเบิดนะครับ ต้นไม้ไฟขึ้นสูงบางอย่างคักเลยครับ ดับไฟก็เพิ่นดับด้วย ขึ้นเครื่องตัดหญ้านะครับ จุ่มด้วยเป็นหัวหอยโข่งนะครับเนาะ มาดับครับ แต่ก็ได้แค่ดับป้องกันบ่ให้ไฟลามไปหม่องอื่นเนาะ ป้องกันไฟไหม้ ลามไปคอกงัวแต่ก็สูญเสียไปหลายเติบนะครับ ครับผู้ที่อยู่ใกล้ๆเตาถ่านก็ ระวังนะครับ แล้วก็อยู่พยายามอยู่ห่างชุมชน ตามหลักของ การเคารพกฎกติกาของการอยู่ร่วมชุมชนนะครับ ครับบัดนี้ถาม เฮารับจ้างคิดจังไดครับ รับจ้างเผาถ่าน กระสอบละ หรือว่าเป็นเตาละ
กระสอบ ละ50 บาท
ครับผมฟังกันนะครับทางพี่เพิ่นรับกระสอบละ50 บาทเนาะสถานีถ่านเผาเป็นเตาเตาละ1,000 กว่าบาท1,500ขึ้นไป ก็เป็นวิชาเป็นเทคนิคบ่คือกันเนาะครับ แล้ว เฮาเฮ็ดจังไดนะครับเฮามีหน้าที่เฮ็ดหยังแหน่
ไม้เขาขนมาให้มาส่งฮอดนี่
ครับ
เขาขนมาเองเลยผู้เจ้าของไม้
ครับ
บัดนี้เฮามีหน้าที่เอาเข้าไปเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงแล้วก็ ปิด
ครับ
เผา
ครับ
เผาประมาณ4 มื้อ
ครับ
5 มื้อ
อืม
เพราะว่ามันเบิดแล้วก็ปิด
ครับผม
ปิดแล้วประมาณ3-4 มื้อไปค้ำเบิ่ง พอโกยได้แล้วก็โกย เปิดปากกระบอกให้เขามาโกยเอาเอง
โอ้ นี่ฟังไว้นะครับ กระสอบละ50 บาทนี่คือ เขามาโกยเองนะครับเฮามีหน้าที่เผาไห้ซื่อๆนะครับ
เขาให้ซื่อๆ
เทคนิคสุดยอดเลยนะครับ ของ คุณลุงยังเนาะครับ
บุญทัน
ของคุณลุงบุญท่านนะครับ อยู่ชุมพลบุรีนะครับ ผู้ใดสนใจเทคนิคนี้เอาไปใส่อยู่ที่บ้านหรือที่มีเตาถ่านได้นะครับ ว่าคิดราคาแบบนี้คันคิดบ่ออกให้เบิ่งคลิปนี้เนาะครับ แล้วการแพ็คถุงเด้
เขาเจ้าของฟืนเขามาเผาน่ะเขาเก็บเองใส่เองหยิบเอาเอง
ครับ
เอาจนหยิบบ่ได้พุ่นละ
เอาตามใจชอบเลย
ตากี้ ตากี้ไปอ่ะไปแล้ว
โอ้ เฮาก็ เบิ่งซื่อๆ หมดหน้าที่
ก็ ผู้ลางคนเขาก็เอากระสอบยูเรียไอ้ปุ๋ยยูเรียพุ่นมาใส่
อุ๊ย
บ่ว่า
แน่ มันคุ้มเฮาบ่ล่ะครับคันโอ้ปัญหานะครับเดี๋ยวฟังนะครับเดี๋ยวตอนนี้มีปัญหา บางคนก็ ถุงน้อยถุงใหญ่
บ่ มีหัวอาหารเลยมีแต่ ยูเรียเลย
อ๋อยูเรีย
ผงปุ๋ยยูเรียหมู่ใส่ปุ๋ยเหลว
ตกไปแล้วตกเตาละเท่าใดครับถ้าเป็นถุงยูเรียเขามาเอามาจ่ายเงินเฮานี่เอาประมาณเที่ยวละ
ก็
เตาละ
หาลางเทื่อ
UUT
900หาลางเทื่อก็800
อ๋อจะอยู่ประมาณนี้เนาะ ครับ
5-6มื้อ7มื้อก็ได้
อืมครับผมกับ
เป็นอาชีพเสริมก็ดีกันนะ
ก็ถือว่า เฮาก็มีหน้าที่เผานะครับเนาะก็ดีครับดี เพราะว่าก็ จังสถานีถ่านเคยบ่อยฟังเนาะครับสถานีถ่าน โกยเองให้เองกอกเองยิบเองมีหน้าที่ขับรถมาเอา คันเทียบกับของพ่อใหญ่บุญท่านแล้ว เพิ่นก็สำบายกว่าเด้ครับได้ครึ่งครึ่งครึ่งต่อกันเพิ่นก็บ่ได้เมื่อยเนาะ แต่ว่าตอนเฮาเอาเข้าคือเฮาเองเนาะ ครับ ก็
แนบจนว่าให้มัน
ย้านแต่เพิ่นได้ถ่านน้อย <laughs> ยามเพิ่นมาใส่เพิ่นเอาถุงยูเรีย <laughs> ครับ ครับก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับ ของลุงบุญท่านนำมาฝากกันเนาะครับเนาะถามอีกกรณีหนึ่งเนาะครับเนาะ จัง สถานีถ่านพาไปเบิ่งเนาะครับเมื่อกี้เนาะว่า เตาไฟไหม้นะครับบัดนี้ บังเอิญเป็นเตาของ ไม้รับจ้างเผาเนาะ จังเคสนี้เนาะครับนี่เคสนี้ที่ชี้ให้เบิ่งเนาะครับของคุณลุงบุญท่านนี่ไฟไหม้เนาะครับเตาระเบิด เพิ่นได้จักกระสอบครับล่าสุดนี่เจ้าของถ่าน
ได้6กระสอบ
ได้6กระสอบเนาะครับต้องเข้าใจว่าเป็นเหตุสุดวิสัยเนาะครับเนาะเตาเฮาพัง บัดนี้ เพิ่นก็จ่ายเงินเฮาตามกระสอบเนาะ
3กระสอบ
แต่เพิ่นเรียกร้องไม้ที่เพิ่นเอามาบ่ครับบ่ว่าเฮ้ยจังได
ไม่มื้อนี้หมู่สิบ่ทันนี่ เขาสิขนไปคืนก็บ่ว่านะ
ครับไม้ยังเหลืออยู่เนาะ
ไม่ยังเหลืออยู่
ครับ
มันยากกับเฮ็ดนาอยู่
ครับเป็นช่วงเฮ็ดนานะครับ
เลยบ่ทันได้มาปั้นอีก
ครับเบิ่งข้างหลังเพิ่นก็เฮ็ดนาอยู่เนาะครับเพิ่นก็ยังบ่สะดวกไฟก็เพิ่งไหม้ได้จักมื้อครับมื้อนี้ ประมาณเดือนไป
โอ้ย บ่แม่นสิเป็นอาทิตย์แล้วติ
โอ้เพิ่งอาทิตย์เดียวสดๆร้อนๆเลยเนาะครับเนาะ โอ้สถานีถ่านก็มาว่ามาติดต่อคุยเรื่องถ่านเพิ่นบ่แม่นนะครับพะทะเตาเพิ่นพัง แต่พ่อใหญ่บุญท่านว่าสิปั้นอยู่ บ่ถอยดอก สู้
ให้มันแล้วเวียกก่อน
ครับ แล้วนาก่อน
ตามเขาตามหยังอยู่
ครับ ของผู้ใหญ่บุญทันเพิ่นสะดวกนะครับ เบิ่งนะครับ เพิ่นอยู่ใกล้หนองน้ำนะครับ เป็นเขตกั้นระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับ
สารคาม
สารคามนะครับ อยู่เขตกั้นเลยนะครับ เพิ่นเอิ้นว่าลำประภาเนาะครับเนาะ มีแหล่งน้ำที่เหมาะกับการเฮ็ดถ่านเผาถ่านเนาะครับ ไฟไหม้เพิ่นก็ถามว่ากู้ทันบ่ กู้ทันครับ เพื่อบ่ให้มันลามไปหม่องอื่น แต่ก็มีน้ำตลอดเวลา ครับผม มื้อนี้เว้าเรื่องรับจ้างเผาถ่าน ให้ความรู้โดยคุณลุงบุญทันนะครับ ครับผมกับคุณลุงบุญทัน ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับมื้อนี้ทีมงานสถานีถ่านกับคุณลุงบุญทัน สวัสดีครับ
สวัสดี